สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง อันนี้นะครับ จัดพื้นที่นะครับ ในการทำการแสดงค่ำคืนนี้นะครับ อันนั้นจะเป็นเต็นท์ของศิลปินนะครับ นี่พอดีว่าย่างมาเอาข้าวไปกินนะครับ ฝั่งพู้น ตอนแรกว่าสิบ่ถ่าย อดบ่ได้คือเก่า มันชินแล้วแหมพี่น้อง มันชินกับการจับกล้องขึ้นมา หาแนวถ่ายแล้วนะครับ เนี่ยล่ะชีวิตยูทูบเบอร์นะครับพี่น้อง นะครับ ผู้ลางคนก็พักผ่อน อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับ บ่มีฝนนะครับ ถามว่าดีบ่มันก็ดีล่ะ แต่ว่ามันร้อน มันบ่มีความพอดี อันหนึ่งก็เปียก อืม จั่งหนึ่งก็ร้อนแรงจั่งซี้ นะครับ เวทีก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ <coughs> สำหรับอาการตอนนี้เซาเซแล้วนะครับ กินยาไปสองเม็ดนะครับ ซาร่าไปสองเม็ด ก็จิบยาแก้ไอไปนะครับ ก็พอส่วงขึ้นมาแหน่นะครับ แต่ว่าข้าวยังบ่ทันได้กิน กินไปแต่ยานะครับ หมู่พวกจักหายไปไสเบิดบุครับ หาบ่เห็นเลย ตื่นมาก็บ่ทันเห็นอยู่ จักเขาไปไสเบิด เอ้า ผ้าไปตกหยัง อ๋อ บ่ได้ตกเขาตาก นี่นะครับ เหลือติดฉากติดเครื่องเสียงก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เหลือเอ่อ ทางบนอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตามมาได้ที่ตลาดนินจานะครับพี่น้อง ทางนั้นไปไสมาน้อ <laughs> เขาไปไสกันเบิดล่ะ โอ้ นะครับ อันนี้กำลังตั้งสังกะสีนะครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขายก็ทยอยมาแล้วนะครับ มื้อนี้ดีนะครับ <coughs> เต็มไปด้วยความราบรื่นนะครับ สมพอเนาะเพิ่นเฮ็ดลาบนี่เนาะพี่น้อง สมอยู่ราบรื่นนะครับ ย่างหาหมู่หาพวกซะก่อน เพิ่นไปไสเบิด ร้านเสื้อผ้าก็เริ่มตั้งแล้วนะครับ ยังแต่แนวกินนะครับ ยังบ่ทันเห็น แนวกินก็สิเป็นไส้กรอก ลูกชิ้น ขนมเครป ขนมโตเกียวไปเสียล่ะครับ บ่ค่อยมีหยังดอก นะครับ ทางพู้นก็กำลังพักผ่อนนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ สำหรับชุดไผอับชุดไผเปียกนะครับ ก็เอามาตาก แต่ว่าผมบ่มีราวตาก จักสิตากจั่งใดพู้นล่ะ ก็เดี๋ยวไปจัดการอีกทีหนึ่งนะครับ กินข้าวยังนี่
เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังกิน
เฮ็ดลาบ ไปตักมาเถอะ ยังเหลือหลายอยู่เดะล่ะ นี่นะครับ อันนี้บ่อนผมนั่งนะครับ นั่งกับแม่ต่ายกับน้องแตงโมนะครับ บ่อนนี้ อ๋อ พื้นที่ค่อนข้างโล่งนะครับ ฝนก็บ่ไล่ ฟ้าก็แจ้ง แดดก็ออก พื้นที่ก็โล่ง เป็นใจทุกอย่างนะครับพี่น้อง หวังว่าคืนนี้น่าจะราบรื่นนะครับ เดี๋ยวช่วงสี่ห้าโมงผมก็สิไปหานั่งแต่งหน้านะครับพี่น้อง อันนี้เป็นยานะครับ ไปซื้อมา มีน้ำ น้ำโออิชิรสน้ำผึ้งมะนาว กินให้มันส่วงซื่อซื่อ อันนี้ก็สิเป็นยาซาร่านะครับ ที่จริงแกะกินไปแล้วนี่ แกะกินไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นยาแก้ไอแมสนะครับ <coughs> มันจำเป็นต้องมีนะครับ สิว่าบ่ซื้อก็บ่ได้ เพื่อตัวเองและคนรอบข้างนะครับ หานางปายบ่ทันพ้ออยู่ เทิงรถก็บ่น่ามี เพราะว่าเทิงรถอากาศร้อนแรงนะครับ รถบ่ได้ติดเครื่องนะครับ มันร้อน อยู่ก็อยู่บ่ได้ดอก แต่ว่าตอนนี้หานางบ่พ้อ จักไปอยู่ไส ผมเองก็ตื่น รถมาฮอดพี้น่าสิประมาณเจ็ดแปดโมงนะครับ หรือว่าซั้นอาจสิไวกว่านั้นนะครับ แต่ว่าผมอะตื่นเก้าโมง ตื่นเก้าโมงเสร็จแล้วก็นอนต่อไปอีก เพราะว่าร่างกายมันบ่ไหวนะครับ ก็ตื่นมาอีกทีบ่ายโมง ก็เลยได้ลงคลิปนั้นไปนะครับ ทีนี้เอาไปเอามาล้างหน้าล้างตากินยา กินน้ำผึ้งบักนาวให้มันส่วงพอจักหน่อย ก็เลยได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปนะครับ ย่างไปเซเว่นก็จนเซพี่น้อง ห่างจากนี้ไปประมาณห้าร้อยเมตร บ่หนำซ้ำข้ามถนนอีกพร้อม ก็ยังดีว่าบ่เป็นลมกลางถนนนะครับ ก่อนสิทำการแสดงก็อยู่เมาะเมาะแมะแมะจั่งซี้ล่ะครับ มื้อมีหมู่เล่นนำก็ดีไป มื้อเขาหนีไปพักผ่อนกันเบิดก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ จักสิเว้านำไผ จักสิปากนำไผ นี่นะครับ ลาบหมูนะครับ แซ่บ มีแต่หมูเน้นเน้นนะครับ เว้าพื้นว่าอาหารการกินนี่บ่น่าห่วง ห่วงแต่สภาพอากาศนะครับ กับสุขภาพเจ้าของ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่งซื่อซื่อนะครับ มาอัปเดตอาการเจ้าของนำนิดหนึ่ง อัปเดตการทำงานของทีมงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ